เกิดอะไรขึ้น เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ challenge ปุ่มปริศนา challenge อะไรกัน ทำไมเราถึงอยู่ในกรงล่ะ แล้วทำไมตรงนี้มีกล้องด้วย มีคนแอบดูเราเหรอ ใครก็ได้ช่วยฉันที พวกเธอจะโวยวายกันทำไมเนี่ย ความสนุกกำลังรออยู่ข้างหน้าแล้ว จิลเลียนกดปุ่มเลย ไม่ต้องกลัว รู้อะไรไหมปุ่มนี้มันไม่น่ากลัวสักนิด ยิ่งกว่านั้นมีเครื่องดื่มแสนอร่อยจากสตาร์บัคด้วย ดูสิว่ามันน่ากินขนาดไหน และยังมีวิปครีมด้วยนะ จิลเลียน ทั้งหมดนี้เพื่อเธอเลยนะ กินให้อร่อยแล้วกัน อย่าลืมหายใจด้วยล่ะ ดูแลทรงผมเธอให้เป๊ะด้วยนะ มาเริ่มตกแต่งกันเลย วิปครีมเหมาะกับเธอมาก และก็น่าอร่อยด้วย โอ้ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้าว อร่อยจังเลย ฉันสงสัยจังว่าจะมีปุ่มอะไรอีกนะ สงสัยจังว่าปุ่มข้างหลังคืออะไร ปุ่มอะไรนั่นเหรอ อาหารแมวยังไงล่ะ เราทุกคนรักแมวแต่ก็นะ ตอนนี้อาหารแพ็คนี้มีไว้สำหรับเธอแล้วแนนซี่ ใช่ มันกลิ่นแรงสุดๆเลยล่ะ แต่บางทีมันจะอร่อยก็ได้มั้ง โอ้ดูสิ ฝนตกเป็นรสทูน่าแล้วล่ะ แนนซี่ดูจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไร ครั้งหน้าอาจจะโชคดีก็ได้ มั้ง เอาล่ะ ถึงตาของจิลเลียนแล้ว ฉันสงสัยจังว่าอะไรรอเธออยู่ในรอบนี้
Hmm.
โอ้ใช่กดเลย มารอดูกัน โอ้ใช่แล้ว มันคือโคคาโคล่าที่ทุกคนชอบ แล้วมันมีเยอะขนาดไหนเนี่ย มาเป็นพีระมิดเลย โอ้ยโอ้ยจิลเลียนระวังนะ โคล่ากำลังโปรยปรายใส่เธอแล้วเหมือนลูกเห็บเลย หวังมันจะไม่กระแทกหัวเธอจนหัวแตกนะ เอาล่ะ แต่ตอนนี้เธอสามารถเพลิดเพลินกับโค้กเย็นๆได้แล้ว ฉันได้อาหารมาแต่เธอได้โค้กมันไม่ยุติธรรมเลยอะ แล้วเธอล่ะแนนซี่จะได้อะไร โอ้โห มันคือเครื่องพ่นน้ำแข็งล่ะ เธอสามารถใช้แช่แข็งอะไรก็ได้ ลองเลย เอาล่ะนะ มันมาเต็มแม็กเลยล่ะ เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีแห่งน้ำแข็ง แค่ระวังด้วยนะ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น ของแช่แข็ง ยิ่งอร่อยมากขึ้น ไอศครีมของจริงเลย จิลเลียนขอฉันลองบ้างสิ ฉันเป็นคนแช่แข็งนะ ไม่งั้นเหรอ งั้นก็เดี๋ยวเถอะปืนน้ำแข็งของฉันทำให้เธอเป็นรูปปั้นน้ำแข็งเดี๋ยวนี้ เป็นไงล่ะ ตอนนี้เธอสามารถไปตกแต่งอยู่ในสวนน้ำแข็งได้แล้ว ในขณะที่จิลเลียนยังเป็นน้ำแข็ง มาดูกันเถอะว่ามีอะไรรอเธออยู่ต่อไป โอ้โห โกโก้เนสควิกด้วย แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยล่ะ และมันร้อนจนพอที่จะละลายจิลเลียนได้เลย ดูสิมันได้ผลด้วยนะ อาบน้ำด้วยช็อกโกแลตแบบนี้อะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ โอ้ดีจังเลย ให้ตายเถอะ แนนซี่บลัสเตอร์ของเธอมันหมดแล้วล่ะ ตอนนี้เธอแช่แข็งใครไม่ได้อีกแล้วนะ จิลเลียนกดปุ่มได้แล้ว ที่นี่ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นทุกครั้งเลยล่ะ แล้วครั้งนี้จะเป็นอะไรนะ ว้าวดูสิมันคือแว่นตาไฮเทคชัดๆเลย แต่เงียบไว้นะนี่คืออุปกรณ์ลับขององค์กรชุดสูทล่ะเฉพาะสายลับตัวจริงเท่านั้นที่จะมีมันได้นะ แต่เรายืมเขามาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เราทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วเพื่อ challenge จิลเลียนรับเลยนะ แต่ระวังหน่อยมันเป็นของสำคัญนะ ว้าวเหมือนฉันอยู่ในเกมคอมพิวเตอร์เลยล่ะ โอ้โหแล้วนี่คืออะไรนะคำใบ้เหรองั้นฉันสะกดปุ่มที่มีหน้ายิ้มแล้วกัน ดูเหมือนว่าจะได้ของอร่อยนะ ได้เวลาแล้วล่ะ เธอพูดถูกแล้วกินเลี่ยนมันคือป๊อปคอร์นคาราเมลหวานๆถังใหญ่ของเธอคนเดียวโอ้มันกรอบมากเลยก็น่ากินด้วยมันเหมาะกับการไปดูในโรงหนังมากๆเลยแต่น่าเสียดายตอนนี้ไม่เราไม่มีหนังนะแต่เธอมีอย่างบางอย่างที่ต้องทำรับมือกับป๊อปคอร์นกองโตยังไงล่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่เธอทำได้โอ้ดีมากเลย ดีจังเลย ฉันอยากกดปุ่มอีกรอบนึง งั้นก็อันนี้ละกัน งั้นครั้งนี้จะได้อะไรนะมาดูกัน โอ้โหแล้วกว่าสกิตเทิลสีสันสดใสแพ็คใหญ่เลย ฉันรู้ว่าทุกคนชอบมัน แต่จะดีกว่านะถ้าเธอไม่ถอดแว่นนะ เธอได้ของอร่อยๆอีกมากมายเลยล่ะ โอ้นี่มันดีจังเลยอร่อยมาก แล้ว อะไรต่อล่ะ อะไรกำลังรอเราอยู่นะ ว้าวมันคือมาร์ชเมลโล่นุ่มๆห่อใหญ่เบ้อเริ่มเลย อร่อยสุดๆเลยล่ะ กินเล่นเธอโชคดีมากเลย เหมือนกำลังว่ายน้ำอยู่ในขนมเลยล่ะ เราทุกคนอยากอยู่ในจุดของเธอมากกินให้สนุกนะ โอ้อร่อยจังเลยดีมาก ฉันพร้อมแล้วเราจะกินให้หมดเลย นี่จิลเลียนขอฉันกดปุ่มได้หรือยังเธอได้รับตั้งเยอะแล้วนะฉันก็อยากกินเหมือนกัน เอาเลยกดสิ ขอบคุณนะ น่าสนใจจังมันจะคืออะไร ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะแนนซี่แต่เธอได้ปลาเค็มหน้าขยะแขยงนะสิ เอ้ยกลิ่นเกินบรรยายเลยแต่บางทีเธออาจจะชอบมันก็ได้มั้งเพราะทุกคนมีรสนิยมส่วนตัวนะบางคนก็ชอบของเค็ม อ๋อใช่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ แต่เธอจะทำอะไรได้ล่ะเพราะนี่คือกฎของ challenge นะ เธอจะทำอะไรก็ได้ จิลเลียนเธอให้ฉันยืมแว่นได้ไหมฉันสงสัยว่าจังว่ามันคืออะไรนะ ว้าว ตอนนี้ฉันก็เห็นแล้ว โอ้โห มันมีคำใบ้อยู่ทุกที่เลย ฉันจะกดปุ่มนี้แล้วก็ออกไป หลังจากที่เจอปลาเหม็นๆ ฉันก็อยากกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วอ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ช่วยด้วย กรงนี้กำลังจะกินฉันแล้ว เอ้ย ไม่นะ
No, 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 please.
โอ้ย รอดแล้ว เธอเห็นหน้าตัวเองไหมตลกมากเลย จิลเลียนถึงตาเธอแล้วเลิกปุ่มเลยแต่ไม่มีคำใบ้นะ อืม น่าสงสารจังว่าจะคืออะไร โอ้โห นูเทลล่าสุดโปรดของเราน่ะสิ หวานเลย อาจจะดีไปกว่าน้ำตาลช็อกโกแลตล่ะ
Yum, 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 yum.
เนื้อเหนียวแล้วก็เข้มข้นด้วย เข้ากันได้ดีมากกับมัชเมลโล่นุ่มๆนะ
Oh my God.
อร่อยไหมจิลเลียน เธอได้ขนมหวานที่ดีที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย แนนซี่ แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ กดเลย โอ้โห ลูกกวาดวิเศษเจลลี่เบลลี่ เยี่ยมเลย แต่ก็นะมีสิ่งที่เธอต้องรู้ ลูกกวาดนี้มันมีรสชาติหลายรสมาก อาจจะเป็นรสอะไรก็ได้ เธอจะไม่รู้จนกว่าจะได้ลองนะสิ เอาเลยแนนซี่ ลองเลย เป็นลูกกวาดที่น่าสนใจมาก งั้นฉันจะลองอันนี้ล่ะ แล้วมันคืออะไรล่ะแนนซี่ โอ้โห มันคือลูกกวาดวิเศษล่องหนได้ละ แนนซี่ เธออยู่ไหนอะเอ้ย เธอหนีไปแล้วไม่บอกฉันเหรอเนี่ย เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
Hey!
แนนซี่ เธอซ่อนอยู่ที่ไหน ไม่มีใครเห็นฉันเลย
Bingo!
ดีจังเลย เอ้ย จมูกฉัน เอ้ย เธออยู่ที่นี่ใช่ไหม ฉันมองไม่เห็นเธอ แนนซี่ รอก่อนเถอะ ฉันจะหาเธอให้เจอเดี๋ยวนี้ อยู่ที่ไหนนะ ออกมานะ โอ้ตัวตลกนั่นมันอะไรนะ ใช่แล้วมันคือกุญแจสู่อิสรภาพ โอ้ใช่ ฉันรอดแล้ว เร็วเข้าจิลเลียน ออกมาแล้ว ออกมาจากที่นี่กันเถอะ ลาก่อนตัวตลกผี ฉันขอหมุนวงล้อก่อนนะ ฉันโชคดีอะไรขนาดนี้ ฉันชอบไส้กรอกมากๆเลย เจ๋งไปเลย และฉันก็ได้มันมา ไส้กรอกอันเบอเริ่มเลย อืม น่ากิน งั้นมาดูกันว่าฉันจะได้ของอร่อยแบบไหน พวกฉันอยากได้ของอร่อยๆบ้างไม่ใช่แมลงสาบน่าเกลียด บางทีอาจจะไม่สายถ้าจะหมุนอีกรอบ ไม่ฉันไม่ยอมนะ เธออยากให้ฉันกินสิ่งน่ารังเกียจนั้นจริงๆเหรอ ดูสิมันทั้งเหม็นและไต่ไปมาเยอะแยะไม่ฉันไม่กินฉันกลัวพวกมันสุดๆก็ได้ถ้าเธอไม่ทำตามวิธีง่ายๆงั้นเธอต้องทำอะไรที่ยากกว่านั้น วงล้อแห่งการลงทัณฑ์ไงล่ะไม่เอาให้ฉันกินแมลงสาบเองดีกว่า แม้ว่า มันจะไม่เข้ากับพิซซ่าอร่อยๆของฉันสักนิด อ้ามันโจมตีมือฉัน ไม่ฉันไม่อยากทำอะไรแบบนี้นะ เอาให้ตายจูลี่แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะเธอก็ต้องกินไส้กรอกเหมือนกันนะ เห็นด้วยเลย ฉันว่าฉันจะทำฮอทดอกด้วยพิซซ่าด้วยไส้กรอกแสนอร่อย ดูสิทั้งใหญ่ทั้งน่ากิน อืมนี่เป็นสิ่งอร่อยที่สุดที่ฉันกินวันนี้เลย ไส้กรอกมันเข้ากับรสชาติของพิซซ่าสุดๆเลย มันอร่อยกว่าฮอทดอกธรรมดาตั้งหลายเท่าแน่ จูลี่เธอบังคับให้ฉันต้องกินของอะไรที่อยู่ตรงหน้า ฉันไม่อยากกินจริงๆนะ เธอทำอะไรนะใครอนุญาตให้เธอกินไส้กรอกพิซซ่าของฉัน เอาฮอทดอกของฉันขึ้นมานะ เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอกินแมลงสาบของเธอไป ฉันไม่อยากกินมันมีเยอะมากเลย และเหมือนมันอยากกินพิซซ่าของฉันมากกว่าอีก โอ้ยตายมันมีกันเยอะมากจริงๆด้วย ออกไปจากตรงนี้นะ อย่างน้อยก็เหลือพิซซ่าให้ฉันกินสักคำ โอ้พวกมันแทบไม่เหลืออะไรให้ฉันเลย งั้นก็ ยิ่งดีเลย
Hmm.
เธอเพิ่งกินแมลงสาบไป นี่มันฝันร้ายชัดๆฉันว่าฉันมีบางอย่างอยู่ในปาก อ้า ออกไปนะ ปากมิล่าของตอนนี้เป็นอาณาจักรของแมลงสาบแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอหมุนเป็นคนแรกนะ
Okay.
สงสัยจังว่าฉันได้อะไรรอบนี้ เอาไม่นะ ไม่เอาไส้เดือน ฉันจะมีความสุขมากกว่ากับหมากฝรั่งโอ้เย่หมากฝรั่งฮับบ้ามาบ้า โอ้ ตอนนี้ก็ถึงตาฉันหมุนวงล้อแล้ว อะไร นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมบางคนได้หมากฝรั่งแต่ฉันได้ตีนไก่ มันทั้งน่าเกลียดน่ากลัวและน่าขยะแขยง ใช่ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด เธอรีบๆกินเลย โอ้เธอพูดถูกฉันกำลังรออะไรอยู่ ถึงเวลาใส่หมากฝรั่งลงบนพิซซ่าแล้ว มันทั้งสวยทั้งน่ากิน แถมยังมีสีสันสดใสด้วย
Bingo!
โอ้โหสวยจริงๆเลย ทาดา เป็นไงบ้าง ฉันว่ามันออกมาเยี่ยมเลย ใช่ มันเยี่ยมมาก ไม่เหมือนตีนไก่
Oh.
แต่ก็นะ ฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้ว มิล่าต้องชอบแพรงครั้งนี้แน่ๆไงคนสวย อ้า นี่มันอะไรกัน ไม่ นี่มันเกินไปแล้วนะ มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่เอามาใกล้หน้าฉัน เอามันวางไว้บนพิซซ่าของเธอสิ มันควรอยู่ตรงนั้น ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันน่าจะได้เพลิดเพลินกับพิซซ่า แต่ตอนนี้ฉันต้องกินมันกับตีนไก่ เป็นไง จูลี่อร่อยไหม พิซซ่าน่าอร่อยไหมล่ะ นี่ล้อกันเล่นเหรอ กินพิซซ่าของเธอซะ โอ้เธอพูดถูกอีกแล้ว ถึงเวลากินพิซซ่าแสนอร่อย มันเจ๋งสุดๆ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมากฝรั่งจะเข้ากับพิซซ่าขนาดนี้ มันดีมาก ฉันไม่อยากหยุดเลย บางทีนี่น่าจะเป็นพิซซ่าที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินเลย ฉันว่าถึงเวลาเป่าลูกโป่งลูกยักษ์แล้ว ว้าว มันใหญ่มากเลย แต่ยิ่งลูกโป่งใหญ่ก็ยิ่งเสียงดัง เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ไหน ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะหมากฝรั่ง นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะกำจัดตีนไก่พวกนี้ กินพิซซ่าโดยไม่มันอร่อยขึ้นเยอะเลย จูลี่ เธอคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ เธอพลาดแล้ว ฉันเห็นทุกอย่างเลย และเธอจะต้องเจอกับกับวงล้อการทางทันสำหรับความผิดของเธอ เอาไม่นะ ฉันขออะไรก็ได้ที่ไม่น่ากลัว เย้ ฝน นี่มันไม่เลวเลย อ้อแต่ถ้าเป็นฝนเป็นตีนไก่ล่ะ ฮ่าฮ่า อ้อช่วยด้วย ฉันถูกพายุตีนไก่ถล่ม จูลี่ เธอดูตลกมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า มาดูกันว่าของอร่อยอะไรเราฉันอยู่ โอ้เย่นี่สิ่งที่ฉันเรียกว่าโชคดี ถึงเวลาของเยลลี่ลูกตาแล้ว ไม่ใช่แค่กินมันอย่างเดียวนะ แต่เธอยังเล่นมันด้วย ดูสิมิล่านิ้วฉันมีลูกตา เอาล่ะหัวเราะพอแล้ว ถึงเวลากินลูกตาพวกนี้แล้ว เป็นไงบ้าง ดีไหม ดีสุดๆ ฉันมั่นใจกินกับพิซซ่าก็ต้องเยี่ยม ฉันก็อยากได้ของอร่อยเหมือนกัน ปลาหมึก เอาไม่นะ นี่มันแย่จัง พวกมันทั้งเมือกทั้งน่าขยะแขยง ฉันนึกไม่ออกเลยพิซซ่าจะออกมาแย่ขนาดไหน คิดสิว่ามันจะแย่ขนาดไหน ใช่ แน่แหละ ฉันเห็นอยู่แล้ว มันดูแย่มาก อี ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด แต่ฉันเชื่อว่าพิซซ่ากับเยลลี่ลูกตามันต้องเข้ากันสุดๆเลย มันทั้งดูน่าสนุกและน่ากิน อร่อยจัง น่ากินสุดๆ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันก็อยากกินเยลลี่สักอัน ฝันไปเถอะ เป็นฉันก็ยังอิจฉาตัวเองที่กินพิซซ่าที่อร่อยขนาดนี้ แถมตอนนี้ยังมีลูกตาจากปากของฉันด้วย ฮ่าฮ่าจูลี่เธอนี่ตลกจัง ฉันแค่อารมณ์ดีน่ะ มิล่าทำไมเธอไม่กินล่ะ ฉันนึกว่าเธอลืมไปแล้วซะอีก ฉันไม่อยากลองปลาหมึกพวกนี้เลย ฉันหวังว่ามันจะไม่ดูดฉันจากข้างในนะ
Ew, gross!
มิล่าที่น่าสงสาร แค่ดูฉันก็รู้สึกขยะแขยงแล้ว แน่นอนมันคือปลาหมึกนะ พวกมันมีเมือกด้วย จูลี่เธอคิดมันตลกเหรอ ไม่ มันไม่ตลกสักนิด เอานี่ไป โอ้นั่นมันอะไร เธอกล้าได้ยังไง ตอนนี้เธอก็ได้รู้ว่าปลาหมึกมันไม่ตลกสักนิด เธอไม่น่าทำแบบนั้นเลย รอก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะเอาพิซซ่ายัดปากเธอเดี๋ยวนี้ เธอหนีปลาหมึกไม่พ้นแล้ว เจ้าปลาหมึกเข้าไปเลย อ๋อนี่มันแย่สุดๆ จูลี่เธอใจร้ายมาก ฉันเปล่านะ ฉันก็แค่ทำเพื่อความยุติธรรม ฮ่าฮ่ากินให้อร่อย มาตัดสินกัน ค้อนกรรไกรกระดาษ ฉันชนะ โอ้เย่ฉันชอบเฟรนช์ฟรายสุดๆเลย เธอชอบแมลงสาบไม่ใช่เหรอ เอาไปสิ จูลี่ รู้ไหมว่าการโกงมันไม่ดี หมุนวงล้อกลับไปที่เดิมนะ หรือเธออยากเผชิญกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ล่ะ ก็ได้ มันฝรั่งของฉัน แถมยังมีเยอะด้วย และก็มีกลิ่นหอมด้วย เราไม่ไหวที่จะกินพวกมันแล้ว โอ้จูลี่ตาเธอหมุนวงล้อแล้ว ใช่เลย ฉันหวังมันจะออกมาอร่อยเหมือนกัน ขอให้ได้ของอร่อย ขอให้ได้ของอร่อย ไม่ ไม่นะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระเทียม มันเหม็นจะตาย แปลกจัง แต่ฉันยังไม่เห็นมันเลย แปลว่าฉันไม่ต้องกินกระเทียมสินะ ดูดีๆก่อนสิ มีกลิ่นมาจากที่ไหนสักที่ อ๋อ ทำไมต้องเอามาห้อยคอฉันด้วย ให้ฉันกินมันก็ได้ แต่ไม่ใช่เอามาแขวนคอฉัน ก่อนอื่นฉันต้องเอาเปลือกกระเทียมออกก่อน หืม และฉันมีเครื่องมือพิเศษช่วยแล้ว เริ่มแรก เธอต้องเอากระเทียมใส่เข้าไป และแค่เพียงไม่กี่วิเปลือกก็จะหลุดออกหมด
Awesome!
ใช่แล้ว แบบนี้เลย และก็วางเป็นรูปสวยๆบนพิซซ่า อย่างเช่นรูปหัวใจ นี่เป็นความคิดที่เยี่ยมเลย งั้นฉันก็ใช้มันฝรั่งบอกความรู้สึกของฉันได้ ก็คือความสุขหน้ายิ้ม ดูสิหน้ายิ้มดีกว่าหัวใจเยอะเลย เอาแล้วไงเธอก็แค่ทำตามฉัน ไม่มีอะไรดีไปกว่ากระเทียมรูปหัวใจของฉัน ใช่ ตอนนี้เธอก็ต้องกินหัวใจนั่น เอาไม่นะฉันจะกินมันได้ยังไงหัวใจมันสวยมากๆเลย เธอนี่เจ้าเล่ห์ตลอดเลยถึงเวลาแห่งวงล้อการลงทัณฑ์แล้ว เอาไม่นะ ฉันไม่โชคดีสักนิด ฉันไม่ได้กำลังจะกินพิซซ่าหน้ากระเทียมแต่ฉันต้องเอามาทำเป็นน้ำปั่น เรามีเครื่องปั่นเธอนี่โชคดีจริงๆ และฉันก็ลุ้นมากว่าจะออกมาเป็นยังไง ฉันว่ามันต้องเป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน
Come on!
ถ้าฉันอ้วกมันเป็นความผิดของเธอมิลล่า และน้ำปั่นพวกนี้ต้องทำให้ฉันอ้วกแน่ๆ ใช่ มันดูน่าขยะแขยงมาก ในปากของฉันรู้สึกเหมือนถังกระเทียม ฉันจะกั้นไว้ไม่ไหวแล้ว อ้า แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันต้องมานั่งดมมันด้วยนะอ้าฉันจะเป็นลมช่วยฉันทีเอาไม่นะกระเทียมทำมิล่าสลบไปแล้วสยองสุดๆฉันอยู่นี่ฉันไม่เป็นไรอ้อ มีมันฝรั่งติดหน้าฉันด้วยเยี่ยมไปเลย โอ้ฉันได้พิซซ่าเล็กนิดเดียวเอง ส่วนฉันมีขนาดพิซซ่าทั่วไปหอมน่ากินสาวๆดูนี่สิพิซซ่าถาดใหญ่มาก ฉันจะกินยังไงดีนะ งั้นก็มาเริ่มกันเลยใช่ฉันสามารถจัดการกับพิซซ่าได้เร็วมากเลย แถมฉันจะไม่เลอะด้วยนะ พิซซ่าขนาดกัดแค่คำสองคำก็หมดแล้วหมดแล้วล่ะเอาเลย โอ้ใช่ ฉันเห็นแล้วว่าเธอนั้นก็ไรออกเลย ตอนนี้ฉันจะตัดมัน แต่ไม่ได้ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะมันน่าเบื่อเกินไปฉันต้องการตัดพิซซ่าเป็นเกลียว ใครเคยกินแบบนี้บ้างคอยดูนะ แน่นอนว่าไม่มันคือวิธีของฉันเอง และนี่คือการกินพิซซ่าที่เร็วมาก ไม่ต้องกินรูปสามเหลี่ยมอีกต่อไปแล้วละเห็นไหม พิซซ่าหายไปต่อหน้าต่อตาเลยแนนซี่เริ่ม โอ้ตาฉันเริ่มเหรอ ฉันก็มีวิธีกินของตัวเองเหมือนกันใช้พิซซ่าทุกแผ่นมาซ้อนกันแบบนี้ จากนั้นฉันก็ได้ได้เค้กพิซซ่า พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็สามารถลองและเพลิดเพลินกับรสชาติได้แล้ว สาวๆนี่มันดีมากเลยล่ะแต่ฉันคนเดียวก็ใช้เวลากินนานหน่อยนะ จิวฉันมีไอเดียแล้ว แนนซี่เร็วเข้าเธอทำได้แนนซี่ เธอทำได้แนนซี่อย่ายอมแพ้สู้ๆเร็วเข้าเร็วเข้า ใช่ฉันทำได้ฉันเป็นนักสู้ฉันกินหมดแน่ เย้ฉันทำได้แล้วเย้จิวเธอเก่งมากเลยแนนซี่เธอทำได้ดีมาก โอ้ได้อันน้อยอีกแล้วอ่ะ ส่วนฉันมีจุ๊บจุ๊บอันใหญ่ โอ้ใช่ดูของฉันก่อนสินี่มันใหญ่กว่าอีกนะ จิลเธอกำลังรออะไรอยู่ล่ะ นี่มันจะประจุบหน่อยมากเลย แต่ก็ช่างเถอะ ถึงจะเล็กแต่ก็ยังอร่อยอยู่ดีล่ะฉันกินอย่างเร็วที่สุดเลย แนนซี่ดูสิจิวกำลังกินไม้เปล่าล่ะ เน่พวกเธอหัวเราะอะไรกันนะ โอ้หมดแล้วเหรอ เร็วจังเลยฉันเพิ่งเริ่มกินเองนะ งั้นก็แนนซี่ตาเธอแล้วโอ้ฉันเป็นคนต่อไปจะหมดยังไงนะ เจ้าเร็วมากง่ายด้วย โอ้โทษทีนะแอนนี่ฉันไม่ได้ตั้งใจ งั้นก็ถึงไหนแล้วนะ อืมอร่อยจังเลย สงสัยจังว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว อะไรนะแก้วเหรอ อ๋อใช่แล้วฉันแค่ต้องเพิ่มประกายเล็กน้อย สาวๆมันกำลังจะร้อนขึ้นแล้ว และแน่นอนจุ๊บจุ๊บอันใหญ่ของฉันกลายเป็นเครื่องดื่มแสนหวาน มาลองกัน จุ๊บจุ๊บในรูปของเหลวอร่อยกว่าเดิมอีกนะเนี่ย เซ็งจังหมดเร็วมาก แนนซี่ระวังหน่อยสิ นั่งข้างๆเธอเนี่ยเป็นอันตรายต่อชีวิตฉันจริงๆเลย เลิกพูดได้แล้วนะแอนนี่กินจุ๊บจุ๊บของเธอดีกว่า จริงด้วยใช่แล้วฉันจะลองเดี๋ยวนี้ โอ้มันหนักมากเลยอะ สาวๆฉันยังไม่ไหวอะช่วยฉันด้วย ดึงดึง โอ้ฉันเหนื่อยแล้วอะถ้ากินแบบใหญ่ๆไม่ได้ หรือจะ โอ้นึกออกแล้วโค้ดของฉัน มาเลยสาวๆระวังนะ ตอนนี้จุ๊บจุ๊บสวยแล้วล่ะ ทุบอีกสองสามครั้งมันต้องแตกแน่นอน อีกนิดเดียวจะได้ลองแก่แล้ว โอ้เย่จุ๊บจิ๊บที่แตกแล้วเหมือนคริสตัลเลยไม่มีใครต้านทานเขาของฉันได้ได้เวลาลองแล้ว เอาล่ะ อืมอร่อยมากเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้มากกว่านี้และมากกว่านี้ โอ้เหลืออีกไม่เยอะแล้วล่ะแต่ฉันจะกินให้หมดเลย เอาไม่จริงฉันได้ขวดโค้กเล็กที่สุดในโลกเลยอะ และในที่สุดฉันก็ได้ขนาดทั่วไปแล้ว มันเหมาะกับฉันมากเลย ดูนี่สิมันคือโค้กขวดใหญ่ล่ะ โอ้แนนซี่นั่นขวดงั้นเหรอทำไมเล็กจังเลย อย่าไปฟังแอนนี่นะแกหวานที่สุดในโลกแล้ว และอร่อยที่สุดแน่นอนฉันเชื่อใจ อร่อยจัง ฉันอยากกินมากกว่านี้อะอะไรอะหมดแล้วเหรอ
Okay.
ไม่ต้องห่วงนะแนนซี่ฉันรับไม้ต่อเอง ตอนนี้ฉันจะลองโคคาโคล่าเจลลี่มันทั้งหวานและก็อร่อยมากเลยโอ้ใช่ดีจังเลย จิวน่ากินจังเลย โอ้ยังมีหลูก้นขวดด้วยอะ มันเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดเลยนะแต่เอาออกมาไม่ได้นะสิ เออ เอ๊ะ นิ้วของฉันติดอะ ทำยังไงดี
Okay.
เดี๋ยวฉันช่วยเองเพื่อนรักออกสิออก มันไม่ออกอะทำไงดีนะสิไม่เป็นไรง่ายมากเราแค่ต้องการน้ำมัน เอานิ้วมาให้ฉัน แล้วฉันจะช่วยเธอเอง แบบนี้แหละ ตอนนี้เธอก็ดึงออกได้แล้ว เห็นไหมง่ายเหมือนปอกกล้วยเจ๋งเลย แอนนี่ลุยต่อเลย ได้เลยเปิด โอ๊ยหนักจังเลยอะ ทำไมมันถึงหนักขนาดนี้นะ แต่ว่ามันอร่อยสุดๆไปเลย สาวๆไม่ต้องอิจฉานะแต่มันวิเศษมาก แอนนี่เธอสกปรกไปหมดแล้ว เธอพูดอะไรนะ โอ้ฉันหวานไปทั้งตัวเลย โอ้อีกแล้วฉันได้เล็กที่สุดอีกแล้ว ส่วนนี้กำลังพอดีกับฉันเลยเย้ สาวๆส่วนฉันได้ช็อกโกแลตอันยักษ์ล่ะดูสิมันใหญ่แค่ไหน โอ้นึกออกแล้วสำหรับช็อกโกแลตเล็กๆก็ครัวเล็กๆไงล่ะ ฉันต้องกินช็อกโกแลตนี้อย่างพิถีพิถัน ฉันต้องใช้หม้อเล็กๆแล้วก็วางบนเตา ใส่ช็อกโกแลตจิ๋วลงไปในหม้อเลย แล้วก็อย่าลืมนมจิ๋วด้วย ใส่ลงไปในหม้อด้วยเปิดไฟแล้วก็รอ มันละลายออกมาเป็นช็อกโกแลตร้อนเลยล่ะจากนั้นก็เทลงในแก้วเล็กๆโอ้น่ารักจนไม่กล้าลองเลย แต่ยังไงก็ต้องลอง อร่อยมากงานเลี้ยงน้ำชาของฉันจบแล้วล่ะใครจะเป็นคนต่อไปล่ะ เอาเลยโอ้ฉันเอง งั้นก็มาปลดปล่อยช็อกโกแลตจากห่อกันเลยแล้วก็กัด วิธีไหนจะดีไปกว่านี้ล่ะ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว มองอะไรกันเหรอก็ฉันไม่ได้กินช็อกโกแลตมาตั้งนานแล้วนี่คิดถึงนะ งั้นก็ ฉันจะกินช็อกโกแลตแท่งนี้ยังไงดีนะ คิดออกแล้วสาวๆตั้งใจดูนะ เพราะไม่มีกระดาษห่อมันดูสวยกว่าเดิมสิอีกงั้นก็มาเริ่มกันเลย ฉันจะรวบรวมกำลังทั้งหมดที่ฉันมีเพื่อบดขยี้ช็อกโกแลตก้อนนี้เลยล่ะ แนนซี่เธอดูเหมือนเดอะฮักเลย ฉันเป็นคนแข็งแรงนะ งั้นตอนนี้ฉันสร้างบ้านกัน แบบนี้เลยตอนนี้ออกมาเป็นบ้านช็อกโกแลตงั้นก็ถึงเวลาชิมกันแล้ว โอ้อร่อยจังเลย อืมฉันมีไอเดียแล้ว ดูสิฉันอยู่ในกระท่อม และหลังคาก็หมดประโยชน์แล้วล่ะ สาวๆอย่ามองฉันแบบนั้นสินี่คือช็อกโกแลตของฉันฉันจะกินให้หมด โอ้กำแพงมันหนักมากเลย แล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะ แน่นอนอร่อยอยู่แล้ว เหลือไม่เยอะแล้ว ฉันเกือบจะกินหมดแล้วชิ้นสุดท้าย แล้วก็เรียบร้อย เย้ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้วโอริโอยักษ์ของฉัน ว้าวโชคดีจริงๆด้วยแต่เราไม่อะ ฉันได้คุกกี้ที่เล็กที่สุดเลยคงใช้เวลาไม่นานแน่นอน แต่ก่อนอื่นต้องจุ่มนมก่อนตอนนี้ก็ลองได้ โอ้อร่อยจังเลย โอ้ยังมีนมเหลืออยู่ด้วยฉันจะดื่มมันด้วยนะ สาวๆเพื่อความงามของเรา โอ้นมเยอะจริงๆด้วยแต่หยุดไม่ได้แล้วอร่อยจัง มองอะไรเหรอใครต่อละ แนนซี่เร็วเข้าโอ้ใช่แล้ว ตอนนี้ก็ฉัน อืมหอมจังเลย อร่อยมาก แล้วไงต่อกัปตันโอริโอกำลังเดินทางไปแล้วกับชายฝั่งน้ำนม เอาไม่นะกัปตันโอริโอจมหายลงไปในมหาสมุทรน้ำนมแล้วจะหาเธอให้เจอ เน่ โอริโอทำไมมันอยู่ตรงนั้นล่ะ โอ้กัปตันโอริโออยู่นี่แล้ว ยังไงฉันก็จะกินมันอยู่ดี แกไม่สามารถหนีจากฉันได้แนนซี่ที่หิวหาย ฉันกินหมดแล้วจิ๋วเหลือแค่เธอ ใช่แต่นมแก้วเหลือเกินไปไหมอะ
All right, all right, all right.
โอ้มันเป็นไปไม่ได้อะจิ๋วนมมันแก้วเหลือเกินไปไหม ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว ฉันก็แค่เทนมลงไปบนโอริโอแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็ลองได้ โอ้ใช่สดสาวมันอร่อยมากเลยถึงจะไม่มีนมก็เถอะนะส่วนที่อร่อยที่สุดก็อยู่ข้างในไงแอนนี่ถือให้หน่อยสิ โอ้เห็นไหมมันอร่อยจังเลย อ๋อ ขอบคุณนะ ฉันชอบจังเลยโอริโอหยุดตัวเองไม่ได้แล้วล่ะ โอ้ ดูเหมือนจะหมดแล้วล่ะ